สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่กับเด็กหญิงสาหวายคำชื่อเล่นชื่อว่าน้องมินนะคะ ตอนนี้พวกเราจะมาพาไปเที่ยวชม นี่เลยร้านอิ๋วเสื้อผ้ามือสองนะคะ ไปพบกับผู้จัดการร้านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมิ้นนะคะ
โอ้ยพี่ลงก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะเป็นผ้ามือสอง
ค่ะ พี่ขอแนะนำสินค้านะคะอันนี้เป็นแฟชั่น80 บาทค่ะ3ตัว200ค่ะ ค่ะ ถ้าอยากแต่งตัวให้สวยเป็นเสื้อคลุมนะคะนี่เป็นเสื้อคลุมเล็กๆนะคะ แต่อันนี้ก็ให้ดูดีหน่อยนะคะ ก็เป็นเสื้อกล้ามข้างในนะคะ
โอ้โห
แล้วก็เสื้อคลุมนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องมาช็อปกันหน่อยแล้วนะคะ
ค่ะ เพราะว่าที่ร้านขายดีมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อกันหนาวก็มีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนแฟชั่น 80 บาทค่ะ นี่ใส่ได้ทุกนะคะ แล้วตรงนี้เป็นเสื้อแขนยาวค่ะ นี่เหมาะสำหรับหน้าหนาวนะคะ เป็นแฟชั่นญี่ปุ่นค่ะ
แล้วนี่มีเบอร์ไหนบ้างคะ
มีกางเกงด้วยนะคะ กางเกงก็ตัวละ50 บาท 2 ตัว100เองนะคะ ขายถูกๆค่ะ เป็นโซนเสื้อแขนยาวนะคะ แบบมีหมวกไม่มีหมวกก็มีนะคะ ตรงไหนต่อคะ
มีกระโปรง
มีกระโปรงด้วยนะคะ ที่ร้านมีกระโปรงค่ะ กระโปรงตัวละ50 บาทเองนะคะ 50 ก็สวยได้นะคะ แล้วก็เป็นกางเกงผู้ชายค่ะ เป็นกางเกงผ้ายืดก็มีนะคะ 50 บาท อันนี้ก็เป็นกางเกงผู้ชายค่ะ 80 บาทเองนะคะ สวยๆนะคะ 80 บาท ตรงนี้ก็เป็นแฟชั่นสายเดี่ยว ตัวละ 30 บาทค่ะ นี่4ตัว100เลยนะคะ ขายถูกๆค่ะ สวยๆ 30 บาทก็สวยได้นะคะ
นี่เปิดคนเดียวเรื่องหรือเปล่าคะ
ค่ะ มาเปิดที่ร้านนะคะ ก็มาเปิด 9 โมงค่ะ ถึง 6 โมงเย็นนะคะแวะชมได้ค่ะ นี่เป็นแฟชั่นยาวนะคะ แบบยาวค่ะ แบบยาวก็จะสวยๆนะคะ อันนี้ 80 บาทเหมือนกันค่ะ 3 ตัว 200 ค่ะ
ได้ยินมาว่าแว่วๆว่ามีความ
ค่ะ มีโซนผ้าใหม่ก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อยืดผู้ชายค่ะ โซนผ้าใหม่ก็มีนะคะน้อง โซนผ้าใหม่นี่เป็นกางเกงค่ะ กางเกงตัวละ120 บาทเอาให้ดูเลยนะคะ อันนี้เป็นกางเกงค่ะ กางเกง 120 บาทก็สวยได้นะคะ เป็นโซนผ้าใหม่ค่ะ แฟชั่น 180 บาทค่ะทุกตัวเลยนะคะ เป็นกระโปรงสวยๆก็มีนะคะ กระโปรงเป็นเสื้อแฟชั่นอันนี้เป็นผ้าใหม่โซนผ้าใหม่ โซนผ้าใหม่ 180 บาททุกตัวค่ะ
ตัวนี้เหมือนไหมคะกล้อง
นี่มาพบกับกระเป๋านะคะ มีกระเป๋าด้วยค่ะ แฟชั่นกระเป๋าใหม่ ใช่ไหมคะ?